ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะ วันนี้เรามาอยู่เกม Aftermath นะฮะ ซึ่งเกมนี้คล้ายๆกับ วอซี กันมากเลยนะฮะ เอ่อ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเกมนี้ <laughs> มัน ไม่รู้ว่าเป็นเซิร์ฟเถื่อนหรือเปล่า หรือเป็นเซิร์ฟแท้ มัน มันเล่นฟรีในสตรีมอะ พอดีแบบเล่นไปเล่นมาของ เอช วัน แซด วัน นะ พอดีจะซื้อ แต่ไปเห็นเกมนี้ฟรี เออ โหลดมาเล่นเลย โอเค ดูเกมฮะ จริงๆผมเล่นไปแล้ว พี วี พี เหรอ อืม ไปเซิร์ฟคน นี่ เอส สาม ผมไม่รู้นะว่า ping เยอะหรือเปล่า ผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์ของต่างชาติหรือเซิร์ฟเวอร์ไทย ผมไม่รู้ ตรงนี้คือผมไม่รู้ ผมเพิ่งโหลด เราก็ไม่ได้อ่านอะไรทั้งสิ้นเลย โอเค อ่า นั้นเล่นโทรศัพท์รอแป๊บ โหลดนานมาก อ่ะ คราวนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ ทำไมถึงผมไม่ค่อยลงคลิป อ่ะ หนึ่งครับ อูครับ <laughs> ขี้เกียจเล่นมาก แบบ เออ มัน ผมเล่นฟีฟ่านะ แต่ช่วงนี้นะการ์ดจอมันแปลกๆอ่ะ มันยังไงก็ไม่รู้ มันมีอะไรมาแทรกๆ อัดเกมนี่แบบ อืม นะ เดลติ้งซอมบี้หรือ อาโด ราโด ราโด อะไรช่างมัน ล็อกอินเกม อืม โอเคมาแล้ว โอ้โห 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 แค่นี้ก็ฮู้ใส่แล้วล่ะ อยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ที่ใต้วะ หันหน้าทางนี้ก็จะเข้าเมือง โอเค เหมือนมันจะไม่มี stamina หมด แบบ stamina วิ่งนะ แต่มี stamina ลด แบบ โอ้โห นั่นมันดง ตีซอมบี้ชัดๆเลย แน่นอนว่า เอ้ย มีใครชวนเข้า ตีด้วย เกมนี้มีระบบ อ่า ตีนะ แต่ผมไม่เข้า อืม frame rate ดูมุมขวาบนได้ฮะ เยอะมาก <laughs> คือคอมผมกากก็เออนะ แต่ก็คือแบบเอออยากแคสเกมให้คุณผู้ชมได้ดูแบบเออเกม แพงๆเกมโหดๆอย่างเงี้ยเออไม่มีตังค์ <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อผมมันไม่มี มันไม่มีหลอดแดงเหมือนวอซีเว้ย มันไม่เหมือน มันไม่เหมือน Infestation Survival Story ไทยหรือไม่ก็ Infest Infest Survival อ่ะมันไม่เหมือนอะ อะไรวะ ไม่ครับครับผม อืมอ่า สามารถครับนี่นี่นี่ ว้าว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ปรับเสียงแป๊บ อันไหนเสียงวะ อ๋อนี่นี่ audio เนี่ยมันเป็นตารางตารางอย่างเงี้ยผมไม่รู้เป็นอะไร เนี่ยมันเป็นลายสกอตสกอตอย่างเงี้ย ใครรู้ก็ช่วยบอกผมทีนะ แต่คงไม่ต้องบอกแล้วล่ะเดี๋ยวผมก็จะไปลง Windows ใหม่ ไอ้ยาเด็กช่างมาเอง อะไรวะเนี่ย ของมันก็จะคล้ายอ๋อไฟฉาย โอเคของมันก็จะคล้ายๆกับ Infest แหละ อุ๊ยไฟบอมระเบิดมือ เจอใครนี่บุ้มใส่นะ บุ้มแน่นอน เลเวลหนึ่ง คือยังนี่ อุ๊ยระเบิดอีกแล้ว ลองลอง ลองใช้ดี แฟตบอมแฟตเออว่ะ ระเบิดแฟตไอชิบหาย ตัวละครแม่งก็หิวเว้ย คือผมตายไปทีนึงแล้วไง ติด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 ตุ่ม โอ้โห โอ้โห โอ้โหมาเป็นล้านซอมบี้มาเป็นล้าน โอ้โหโอ้โหวิ่งแล้ว โอ้ไม่อยู่แล้วครับพี่น้อง โอ้ ตาไม่เลิกด้วย ผมไม่ได้เข้าเซิร์ฟเดิมที่ผมของตกด้วยดิ เนื้อดิบเนื้อดิบ อืม เค็มก็ยังดี โอเคปะ เปลี่ยนเป็นอันนี้แป๊บ ตีแบบเออเออเออ เหมือนเหมือนเหมือนหมดแรงอะ เออ เออตอนนี้กี่โมงแล้ววะ มีเวลาบอกไหม ไม่มีเหรอ เฮ้ย ซอมบี้ เออ เลดอัพเลดครับ อ๋อถ้วยสีแดงชิบหาย เออ อะไรวะเนี่ยโอ้โห พุ่งมาชนได้ไงเนี่ย ใช่ เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงตีนหรือเสียงตีนกูเองวะ โอ้เสียงตีนกูเองไอ้ชิบหาย เราจะเปิดไฟ ส่อง ไฟฉายในตำนาน ผมอุ้ยอุ้ยเจอตบ โอ้โหตบแรงชิบหาย โอ้โหตบแรง แรงมาก อะไรวะเนี่ย เก็บได้เหรอ มึงก็อยู่นิ่งๆดิวะเออกูจะตบไอ้ชิบหาย อืม เออลืมไปกดค้างก็ตีดีกว่าลืมลืม อืมคืออะไรไม่รู้ช่างมัน ไม่เจอคนเลยฮะผมผมเล่นมาเนี่ย เก็บไว้ก่อนพอดีเจอไปคราฟเอาไว้คราฟของได้ เฮ้ยอย่าบอกนะ เก็บของน้ำรถอะ เฮ้ยไม่ใช่ละ ทิ้งไป unlock ไม่ต้องซื้อกุญแจอีก อืม ต้องการหินนี่เยอะแยะเลย อืมผมจะคราฟที่นอน ตึงๆอะไรแล้ว ทิ้งไปไปพวกเนี้ย อืม อืมไม่รู้คืออะไรอะ อะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โหสายยาง ใช่ป่าวะ น่าจะใช่ อ่านแป๊บหนึ่ง อืม เอ้ย อะไรวะ บล็อกโคลี่ เย่งำ ไอรอน สนับ เยี่ยมมาก มาใส่มือเลย ตึงๆสองรอบดูแป๊บ อืม ตึงๆรอบที่สาม ขนมกินแป๊บงาม อร่อยมากเลยครับผม เฮ้ย อะไรวะ ไม่เอา เฮ้ย น้ำหมดชิบหายละ โอ้โห ซอมบี้ก็มาทำไม คนยิ่งจะ ตายตายอยู่นะฮะ เออ ดรอปก็ไม่ดรอปอะไรชิบหาย เล่นไม่เป็นอยู่ด้วย อะไรวะเนี่ย โอ้โห เอา น้ำยานี้กินได้ไหม จะใจไหล ช็อตกัน โอเค เก็บไว้ก่อน เปิดแป๊บ มีอะไรไหม เออโห ของคราฟเต็มเลย อื้อหือ อยู่ยากมาก โอ้โห วางกำแพงได้ด้วย เฮ้ยนะ โอ้โห หลอดเอาหงหลอดอาหารนี่หมดเกลี้ยงเลย น้ำกินแป๊บเลย โอ้โห คืออะไรวะ ช็อตกัน ลูกกระสุนช็อตกัน อาหารมา งำ เปงแพด คืออะไรวะ เอ้ย หรือว่าเก็บไว้ใส่น้ำได้วะ เดี๋ยวเมื่อกี้หายไปไหน ช่างมัน ได้เลยวะ ได้ โอ้โห ได้นี้ตึมเลย นี่ไง นกหวีดอะ ทำลายแป๊บ อือ อือ มายุ่งอะไรด้วยนะ ดูดิ ซอมบี้เหมือนใน ในอินเฟสแปะ แปะ แปะ เฮ้ย น้ำ <gasps> ขอบคุณครับผม เอ้ย ปืน ปืน เด็ดเด ไม่มีลูกกระสุน โอ้ ตายแป๊บ ได้อะไรผมไม่รู้อะ มีเลเซอร์ไหมไฟฉายมีไหม อืม โอ้โหระเบิดตึมเลย เจอคนนี่แน่นอน เชือก อะไรวะเนี่ย คืออะไรวะ ฮิวสิบห้าโอเค ฮิวสิบห้า โอ้โหว่าจะเจอขนม อืม งำ บอกเธอเก็บไว้ โอ้ขึ้นน้อยมากขนม แล้วจะถือปืนทำแมวอะไรยิงกับเฮ้ยอะไรวะเนี่ย หัวฟางอุ้ย อืม อืมอืม อืม จีจี อืมอืมอืม ไทยไฟเหรอฮะ ฮะฮะ ไม่เจอใครสักคนเลยอยากเจอคนเนี่ย อืมเอานี้ทิ้งเอานี้ทิ้งนะ ตอบเลย อืมตอบทิ้งไปเลย โอ้โหเดี๋ยว อุ๊ยแล้วแล้วเมื่อกี้ทิ้งเก้ามมไปทำไมอ่ะ โอ้โหเสียดายแป๊บ โอ้โหแล้ว มีเยอะด้วยนะอ๋อ กล่องละกล่องละแม็กแหละ ไม่เจออีกอะ นี่มีลูกกระสุนด้วยไอ้ปืนเนี้ย อืมแล้วก็อีดิทไป เอ้ยโอ้โห สกาปืนละครั้งถึงเจอครั้งแรกเลยเนี่ยสกา เฉพาะในนี้นะ ส่วนในวอซีนี่กูเจอเป็นร้อย ถือปืนพกนั่นแหละ มันไม่แรงมากแต่ก็พอป้องเฮ้ย Oh my goodness โอ้เย่เจออันนี้ตอบทิ้งให้หมด นี่อันนี้ดีมาก ปืนนี้อีกแล้วเหรอ อืม โอเคได้กล่อง อันนี้มา อืม ก็ก็ดีนะ ได้กล่องแดงมาซ่อมวุธ เพราะมันไม่มีลูกกระสุน อุ้ยเหมาะ โอ้ my god อืม อือ อือจำได้ damage มันสอง อืม ไม่มีใครเลยล่ะ อาหารก็หมดแล้วเนี่ย เลือดก็ลด <sighs> คิดดูดิตัวละครยังเฮ้อ สกาทิ้งไปไป จำได้ปืนนี้มีกระสุน เจอคนนี่ผมยิงอ่ะ ดีมากเลยปืนเนี่ย โอ้โหวะ อะไรวะเนี่ย อะไรนักหนาในเครื่องอืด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 อยู่ได้ โอ้ตายรำคาญแล้วนะ จะจะไม่ไหวแล้วนะ อืม กินนี้แบบ มีอาหารให้ผมกินไหม สับปะรด โอ้เย่เย่ดีใจแป๊บ หนึ่งน้อยมันก็ขึ้น โอ้โห ปืนนี่ก็วะ เฮ้ย ปืนนี้ดี ปืนนี้ดี ปืนนี้ดีอยู่ แต่ไม่รู้มีลูกกระสุนไหม ดีก็บ้า ทิ้งไปไป เกะกะเปล่าๆ Drink water กินอีกหนึ่งขวด คืออะไรวะ กินได้ไหม โอ้ Can of O น้ำมันนะ โอ้ ได้แต่พวกทิ้งทิ้งไปไป ทำอะไรก็ไม่รู้ อุ๊ย น้ำหนึ่งลิตรเลยล่ะ โอ้ เออ อือหือ พอตายแม่งโคตรตกใจเลย ไอ้ชิบหาย ดู ดู ดูท่าตาย Hey you Hey เออเนี่ย ย่อ สโตฮะ อือหือ บอกเลยฮะ ตังค์นี่ไม่มีสักบาท ไม่มีอะไรเลย ทั้งตัวทั้งชีวิตดูอาวุธครับ มีกิโต้ด้วยแหละ มีกับดักด้วยเกมนี้ อือ ตัวกูอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยว อย่ามีใครตามเขามานะ ไม่เอานะ เดี๋ยวแคสอีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวปิดเกมละ เอามือต่อยกันหิน ชิบหาย ตู้คอนเทนเนอร์ต้องมีอะไรแน่นอน ฉันเชื่อไว้อย่างนี้ เพราะถ้ามันไม่มี มันก็คือไม่มี เห็นไหม มีโซดา มีปืนอัดลม ที่ไม่มีลูกกระสุน สักกระบอกเดียว อืม ย่อยแบบ อืม ย่อย อืม จงกลายเป็นเหล็กซะ จงย่อยแล้วมันจะเหลือแค่ นี่ไม่มี ขนาดรักษาความปลอดภัยขนาดมีถุงทรายเนี่ย ยังจะโดนซอมบี้ฆ่าตายอีกเหรอ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย อะไร ยังนี่ บ๊ายบายนะ thank you thank you ขอบคุณครับ potato แลบ แลบ potato อืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรบ้างนะ มีถังนี่สอง มีไม้เวนนี่หนึ่ง ไอ้สองเหมือนกัน ไม่ใช่ ไอรอน โอ้สนับอีกแล้วเหรอ อันนี้เอาไว้เพิ่มเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเทปกาวกระตุกเมื่อกี้ ฮะ โอ้ของดี ของดี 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 แต่ไม่รู้ว่าดี มันจะดีในเกมนี้หรือเปล่านะ แต่มันดีในเกมอันนี้ไง Infestation เนี่ย ดีตรงไหนวะ ของครับ อืม ไม่มีคนเลยเหรอ เซิร์ฟมันกว้างหรือว่าคนมันไม่ค่อยมาฟาร์มแถวนี้ ทั้งทั้งที่มันกระตุกเมื่อกี้เลย มันเกี่ยวอะไรด้วย เอิ่ม ไป เฮ้ย เฮ้ยคน เฮ้ยกาย เฮ้ย นาย อยู่ตรงนี้ได้ไหม เฮ้ย friendly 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 เหรอ เฟรนลง friendly อะไรหรอ คือเฟรนลง friendly อะไร อ่ะ เดี๋ยว ทำไมกูตายวะ ทำไมกูตายวะ โอเค งั้นผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ปุ๊บไปเลยเจนะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า